สวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา กั้นนะครับ กั้นฝารถตู้นะครับ จะเป็นฝาที่ที่ อยู่หลังคนขับ พอดีรถตู้คันนี้เป็นรถตู้ที่ไปจดทะเบียนรถบรรทุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ป้ายเขียวมาเรียบร้อย และไอตอนไปจดนะครับ เจ้าหน้าที่เขาอารมณ์อร่วยนะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจดให้แต่ว่าพี่ต้องไปติดทีหลังนะครับ ต้องไปกั้นห้องทีหลังอ่าเขาเขาเอารุ่มอร่วยให้ต่อให้นะครับ ก็ได้ใบป้ายเขียวมาเรียบร้อย พอได้มาเรียบร้อยเสร็จ อ่าผมต้องมากั้น ถ้าไม่กั้นนะครับ อ่าตรงที่ตรวจสภาพรถนะครับ หรือไม่ก็ตอนที่เราไปต่อ ทะเบียนรถนะครับ เขาจะ ไม่ให้เราผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกั้น ต้องกั้นฝาด้านหลัง ส่วนวิธีการกั้นนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูก เดี๋ยวพาดูมุมนี้ครับ เนี่ยผมก็ลองผิดลองถูก ไม่รู้จะกั้นแบบไหน ก็เลย เอา ขอบฝาตรงนี้ครับ ให้มันชิดกับยาง ยางจะมีอยู่สองชั้นนะครับ ยางด้านในจะเป็นยางแข็งๆนะครับ ที่หุ้มเหล็กไว้ คือขอบตรงนี้ครับ เนี่ยขอบตรงนี้ แล้วก็ยางด้านนอก ผมเอาขอบตรงนี้ ให้ชิดกับยางด้านใน ส่วนไม้อัดผมใช้ ไอ้จำชื่อไม่ได้นะครับ เป็นไม้อัดซื้อมาจากโกบอน เอ๊ะเขาเรียกว่าไม้อะไรนะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรครับจำจำชื่อไม่ได้นะครับ ซื้ออยู่บ่อยมากแต่จำชื่อไม่ได้ ไม้ที่เป็นลายแบบนี้นะครับ หนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นเนี่ยใช้ได้พอดีนะครับหนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นเนี่ยตัด ตัดมาเมตรกว่า แล้วก็ผมทำเว้า เอาไว้เพื่อใส่ กระจก เขาเรียกว่าเป็นกระจกอะคริลิกนะครับ เพราะว่าแผ่นอะคริลิกเนี่ย เวลามันแตกมันอะไรเนี่ย มันจะไม่กระเด็นเหมือนกับแก้ว ถ้าเป็นแก้วแบบนี้ครับ เวลามันแตกอ่ะมันจะกระเด็นใส่เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ save ไว้นะครับ เป็นอะคริลิกใสนะครับ ใส่แล้วทำเป็นบานเลื่อน สังเกตเห็นกระจกด้านด้านหน้าไหมครับ เวลาเพื่อนๆจะเจาะรูตรงนี้นะครับ ให้ไปนั่งที่เบาะคนขับ แล้วก็ดูกระจก แล้วก็ผ่าน ลอดไปด้านหลังครับ มันจะเห็นนะครับ เห็นบรรยากาศด้านหลังเห็นว่ามีรถตามมาอะไรไหมเนี่ยเวลาเราถอยหรือว่าเวลาเราจะถอย อ่า มองดู สถานการณ์ด้านหลังรถนะครับ แล้ว ช่องบน นะครับช่องบนเนี่ยมันจะยากตอนที่เราเข้ามุม ตอนที่เราตัดไม้ อ่าเนี่ยมันจะยากตรงนั้นก็เหมือนกับตรงนี้ครับ มุมแบบนี้ครับ ก็ลองผิดลองถูกนะครับใช้กระดาษนะครับตัด ยกเข้ายกออกเฉพาะแผงที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย แผงฝากั้นเนี่ย เนี่ยผมยกเข้ายกออก ยกขึ้นยกลงเนี่ยครับ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ทาบทาบเสร็จแล้วก็วาดสีเมจิกวาด วาดเสร็จแล้วก็เอาลงไปตัด ใช้เวลาไปหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานหนึ่งวันเต็มๆเลยวันนี้มาอีกหนึ่งวัน เนี่ยมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ วาดแล้วอ่ะมันก็ยัง ห่างอยู่ตรงไหนเห็นไหมครับตรงนี้ห่างไม่สวยเดี๋ยวเราใช้คิ้วใช้คิ้วปิดทับด้านนอกอีกทีนะครับ เนี่ยได้เปิดได้อยู่นะครับกระจก ส่วนขอบนี่จะใช้คิ้วปิดทับ ตรงนี้ก็จะใช้คิ้วปิดทับทั้งหมด เอามาดูมุมนี้ครับเห็นไหมครับ รอยสีเมจิกแล้วก็เว้าห่างห่างมากนะครับ ห่างมากเดี๋ยวต้องใส่คิ้วทับ เนี่ยลองผิดลองถูก <laughs> สีเมจิก ผมลืมใช้เป็นดินสอครับ ดินสอเขียน สีเมจิกเช็ดไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวรอด้านบนนะครับใส่ วิธีทำก็ใช้กระดาษไล่ขึ้นไป นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง อ่ะนะครับ ผมใช้วิธีตัดกระดาษแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ทาบ แล้วก็เตรียมกรรไกรไว้เลยนะครับ ก็ค่อยๆตัดไปนะครับมันติดตรงไหนแล้วก็ค่อยๆตัดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราได้ ขนาดที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทาบกับแผ่นไม้นะครับทาบกับแผ่นไม้จริง เดี๋ยวเราไปทาบกับแผ่นไม้กันเลยนะครับ เมื่อเราตัดนะครับกระดาษเสร็จเรียบร้อยครับเราก็มาทาบกับแผ่นไม้ที่เราตัดไว้นะครับที่เท่ากับขนาดจริง ก็ใช้สีเมจิกนะครับวาดเข้าไปเลยครับ แล้วเราจะตัดนะครับ
ต้มน้ำแล้วก็เทใส่แก้วรอให้มัน
ตัดเสร็จแล้วเราก็มาลองทาบดูนะครับว่ามันจะใส่ได้พอดีไหมครับ ก็ใส่ได้พอดีนะครับ ส่วนตรงขอบตรงนี้ที่มันไม่เต็มนะครับ ด้านบนนี่ก็มือสอดได้นะครับคือไม่เต็มห่างมาอีกนิดเดียวนะครับ เราสามารถใช้คิ้วนะครับ เป็นคิ้วไม้นะครับ เราเล่นคิ้วปิดทับได้ เราก็ตัดให้ขนาดเท่ากับที่ มันห่าง แล้วก็ใส่คิ้วปิดเข้าไปนะครับเพื่อความสวยงามรอยต่อตรงนี้ก็ ใส่คิ้วนะครับแล้วก็ ตรงวงกบหน้าต่างนี่ก็ใส่คิ้วใส่คิ้วหมดเลยนะครับเพื่อความสวยงาม ส่วนแผ่นตัวนี้ผมยังไม่ได้ยึดนะครับถอดออกได้ถอดออกประกอบได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงสร้างด้านหลังกันนะครับไปดูครับ เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างด้านหลังครับ ก็เป็นแบบง่ายๆเลย ใส่ ใส่โครงนะครับตรงขอบหน้าต่าง แล้วก็ใส่ ใส่โครง ยันขึ้นเป็นแนวตั้ง สองอัน แล้วก็เดี๋ยวเพดานเพดานผมก็จะใส่ นะครับใส่ โครงไว้ติดกับ เพดานรถ เพื่อยึดกับเสาตัวนี้นะครับเพื่อยึดกับเสาตัวนี้ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ diy ทำเป็นชั้นวางแก้วน้ำชั้นวางของเพราะว่าแก้วน้ำที่รถตู้ให้มามันตื้นนะครับ ผมก็จะ diy เป็น ยื่นออกมาเป็นชั้นวางของวางหมวกวางกระเป๋า นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูมุม เต็มๆกัน นี่ครับ มันก็ พอใช้ได้นะครับถ้าเราใส่คิ้ว ถ้าเราใส่คิ้ว ตรงขอบ รอบเลยนะครับใส่จนรอบเลย มันก็จะสวยกว่านี้นะครับมันจะสวยกว่านี้ โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ประโยชน์นะครับประโยชน์ก็คือเอาไว้กั้น เอาไว้กั้นไม่ให้แอร์มันไหลมาด้านหลังนะครับ เพราะว่ารถรถตู้บรรทุกเนี่ยถ้าเราไม่กั้นใช่ไหมครับ แอร์แอร์ทำงานหนัก แอร์ทำงานหนักแล้วมันไม่ค่อยเย็น เนี่ยกว่าจะเย็นทั้งคันนะครับช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากั้นเนี่ย ก็จะได้ ทำให้ ห้องคนขับ เย็นขึ้น เป็นรถตู้ ห้า แอล นะครับ Toyota ห้า แอล ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะโป๊แล้วก็ขัดอีกทีหนึ่งนะครับ โป๊แล้วก็ขัดขอบให้เรียบ ยึดด้านล่างสี่ตัวนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ แล้วก็ยึดด้านข้างสองตัว ด้านข้างนี้อีกสองตัวแล้วก็ยึดด้านบนอีกนะครับบนเพดานอีกสองตัว ก็น่าจะอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบจุดยึดน็อตสิบจุดนี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ จะ diy นะครับทำที่กั้น นะครับ ก็นำไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ได้เลยนะครับ ประยุกต์และปรับใช้ได้เลย ง่ายๆต้นทุนก็ ไม่ถึงพันบาทนะครับ ไม่ถึงพันบาท ไม้ โครงไม้ตัวนี้เป็นไม้สนนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับตัวนี้มัดละสามร้อยแปดสิบบาทมีอยู่สิบเล่มนะครับสิบเล่ม ส่วนแผ่นตัวนี้นะครับ แผ่นตัวนี้ราคาอยู่ สามร้อยกว่าบาทนะครับซื้อแบบไม่ต้องหนามากนะครับ หนึ่งแผ่นใช้ได้พอดีนะครับเต็มพอดีหนึ่งแผ่น โอเคครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับที่กั้น นำไป diy ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ